นะก็คือ อยากจะพูดตรงนี้ว่า อะไรที่ผมได้บทเรียนจาก สถานการณ์ในปัจจุบันนะ ก็คือผมอ้างอิงมาจากตัวมือถือนี่แหละ มือถือเนี่ยมันเป็นภาคขยายของ พระพุทธเจ้าและก็ของมารนะ ในมือถือของเราทุกคนขณะนี้ มันคือตัวกระตุ้นให้เรา เกิดกิเลสแล้วก็เกิดพุทธะ เกิดปัญญาไปพร้อมๆกันขึ้นอยู่กับคุณเนี่ยจะกดเลือกดูช่องไหนนะ คุณจะดูช่องอบายมุขคุณจะดูช่องกามคุณคุณจะดูช่อง ลาภยศสรรเสริญหรือคุณจะดูช่อง อะไรอะช่องกิเลสอนุสัยอาสวะอะไรพวกเนี้ย มันอยู่กับมือของท่านแต่ละคนเลย ซึ่งมือเนี้ยก็มาจาก ภูมิปัญญาของเราแต่ละคนนั่นแหละใช่ไหม ซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะมันจะมีแค่เพียง ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา นะตาคุณอยากจะดูคุณก็เปิดตาคุณอยากจะฟังคุณก็เปิดหูคุณอยากจะดมคุณก็เปิดจมูก แต่ทุกวันนี้ จำได้ไหมที่พ่อท่านเคยบอกว่าในอนาคตเนี่ยนะ โลกมันจะพัฒนาไปถึงขั้นเรียกว่าอะไรอะไรมันก็จะส่งเข้ามา ถึงหน้าเราได้หมดเลยโอ้เนี่ยก็คือมือถือนี่แหละใช่ไหม มันยิ่งกว่าจริงอีกเพียงแต่เราไม่ต้องกัดเราไม่ต้องลูบเราไม่ต้องสัมผัสโดยตรงแต่ว่ามันจริงยิ่งกว่าเพราะมันมานอนกับเรามันมาอยู่กับเราตลอดทั้งวันทั้งคืน โอ้โหมันจะมียุคไหนที่มันจะกลียุคเท่าขนาดนี้แล้วอะนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นอยู่ในสังคมไทยทุกวันนี้ซึ่งเป็นสังคมเปิดเป็นสังคมที่ไม่ได้มีการควบคุมการสื่อสารนะ และสื่อสารบ้านเราเนี่ยมันก็เป็นสื่อสารที่เป็นทั้งมารแล้วก็เป็นทั้งพระเนี่ยควบคุมใช่ไหม นายทุนทั้งหลายเนี่ยมันต้องโน้มน้าวให้โดยเฉพาะคนไทยซึ่งฟังภาษาไทยเนี่ยเชื่อไปตามเขาอะใช่ไหม ฝ่ายพระจะมีตอนไหนฝ่ายพระก็มีตอนตี 3 ตี 4นะพวกคริสต์พวกมุสลิมเนี่ย มีรายการตอนตี 1 ตี 2อะไรพวกเนี้ยนะ ฝ่ายมารเนี่ยมีทั้งวันเลยอะนะ สารพัดช่องแล้วรวมไปถึง YouTube ลงไปถึง TikTok ลงไปถึงเต่าอิน โอ้ยนะสารพัดเลย เพราะฉะนั้นพวกเราตอนนี้ก็เหมือนอยู่ในโลกของวิกฤตนะโลกของ ความเชื่อ อันนี้ผมก็อยากจะบอกว่า ผมทุกวันนี้ผมจะเอาเพลงเพลงหนึ่งมาย้ำเตือนเสมอคือเพลง Shatter Mule Shatter Mule เนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าที่ พูดถึงว่าในสมัยเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ย ชนชาวยุโรปเนี่ยนะก็ถูกเสียงล่ำลือว่าอุ้ยที่ประเทศทวีปอเมริกานะโอ้มันจะเป็นประเทศใหม่เป็น land of opportunity เป็น land โอกาสทองคุณจะได้อย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมมันก็เป็นคำล่ำลือเมื่อ 200-300 ปีก่อน ทุกวันนี้เราตื่นขึ้นมาก็จะมีคำล่ำลือมีคนโทรมาหาเราบอกว่าคุณจะได้ไอ้นั่นคุณจะได้ไอ้นี่ มากมายเต็มไปหมดนะรัฐบาลก็บอกว่าคุณจะได้ไอ้นี่ นะโทรทัศน์สื่อสารพัดเราจะต้องระมัดระวังเราจะต้องระมัดระวัง เพราะว่า ตอนนี้มือถือมันแปลงร่างมาอยู่ใกล้หูเรานอนติดตัวเรา แล้วเราก็เหมือนกับเราจะ เว้นห่างจากมันไม่ได้แล้วซะด้วยนะ ต้องตั้งตบะเลยว่าเราจะควบคุมมันจะใช้มันได้โอกาสไหนและเรา สามารถแปลงมันออกไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ได้สักแค่ไหนนะอย่างผมเนี่ยก็เรียกว่า ตอบทุกเม็ดสู้ทุกอนูนะ โดนมิจฉาชีพหลอกไว้กูเอามิจฉาชีพมาแฉมาโพสเลยนะ ผมก็จะลองสู้กับเขาดูสักตั้งหนึ่งแต่ทุกวันนี้ผมก็เริ่มล้าแล้วนะผมก็ ยอมรับว่าก็สู้ไม่ไหวแล้วเพราะร่างกายเนี่ยมันก็บอกว่าอาเฮียหรือใช้อัวเยอะไปหน่อยละ ผมยืนยันกับพวกท่านทั้งหลายนะว่าการใช้สมองของเราเนี่ยเป็นตัวทำลายสุขภาพเราได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะ การใช้สมองคิดโดยเฉพาะการคิดนะ การคิดเนี่ยจะเป็นตัวทำให้กล้ามเนื้อเราเกร็งตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย เห็นดูในขนาดผมแค่ปวดเข่านะ ผมยังหาทางแก้ไม่ได้เลยแต่เมื่อผมไปพักผ่อนที่ประเทศจีนประเทศไต้หวันประมาณ1 เดือนนะ อาการปวดเข่ากล้ามเนื้อที่ตึงตั้งแต่น่องจนถึงหน้าขาเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรก็ไปอยู่กับอากาศไปอยู่ความสุขสบายผ่อนคลายนะ เพราะฉะนั้น ก็กลับมาที่ชาวอโศกกลับมาที่พวกเราโสดาโพธิสัตว์อีกว่าเราต้องหาสมดุลให้ได้ระหว่างลึกกับกว้างนะกิเลสลึกเราก็ลดไปแต่กว้าง เราก็ต้องรอบรู้ศาสตร์โดยเฉพาะศาสตร์ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องสมดุลตรงนี้นะ มากไปไม่ว่าจะเป็นใครผมเคยขออนุญาตแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยอายุสั้นในยุคสมัยที่ของคนยุคท่านเนี่ย อายุ120นะแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทำงานมากจนอายุ80ก็ปรินิพพานแล้วนะแม้ว่าคนจะเขียนว่าท่านปรินิพพานแต่ความจริงอาจจะเป็นท่านป่วยก็ได้ใช่ไหม มันใครเขียนไว้อะเราก็ไม่ได้ไปตรวจสอบใช่ไหม เหมือนกับที่พ่อท่านเนี่ยบอกว่าโอ๊ยอาตมาเนี่ยจะอยู่150เห็นไหม90ยังไม่90เลยก็ไปละ ถ้าไปเพราะอะไรก็เพราะว่าเรื่องสุขภาพนี้แหละนะเพราะฉะนั้นระหว่างอุดมการณ์ระหว่างจิตที่เราอยากจะเป็น กับสิ่งที่เราเป็นได้จริงเนี่ยมันคนละส่วนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะพูดคุยกับพวกท่านทั้งหลายว่าเราเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราต้องมั่นใจนะว่าเราจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนี่ย ขอเพียงท่านมีความสามารถ3อย่างนี้คือทบทวนแยกแยะและสรุปปรับปรุงตัว ทบทวนคือปุเพนิวาสานุสติญาณ แยกแยะคือจุตูปปาตญาณ นะสรุปแล้วเริ่มต้นตั้งตบะใหม่คืออาสวัคยญาณ นะถ้าว่าท่านมีความสามารถ3ตัวนี้ท่านจะเป็นโสดาบันก็ทำอย่างเงี้ยเป็นสกิทาก็ทำอย่างเงี้ยอนาคาก็ทำอย่างนี้อรหันต์ก็ทำอย่างนี้แหละ นะชัดในตัวเอง แม่นตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีกิเลสเท่าไหร่ในเรื่องอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ นะ25 50 75 100นะในเรื่องนั้นเรื่องนั้นอันไหนต้องระวังมากก็ต้องระวังมากอันไหนที่ต้องระวังน้อยก็ ระวังน้อยแล้วเอากิเลสที่ลดหมดแล้วแปลงมาเป็นศักยภาพไปช่วยเหลือคนอื่น ใช่ไหม เราจะต้องพัฒนาทั้งเชิงลึกและเชิงกว้างไปพร้อมกันนะผมรับประกันเลยถ้าตราบใดที่ท่านยัง คบอยู่กับ กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้มันไม่ใช่เป็นกลุ่มที่เอาแต่ลึกเป็นกลุ่มที่เอากว้างด้วยนะ เราทั้งหลายจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน <laughs> นะและมีความสุขด้วยนะ เราก็ไม่ได้แพ้ เราก็ไม่ได้แพ้อะไรในโลกใบนี้ใช่ไหมเพราะว่าเรามีต้นทุนเราอยู่กับองค์กรที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทยในยุค ชมพูทวีปแล้วอะเราผ่านการตรวจสอบเราผ่านการคัดกรองนะใช่ไหมท่านที่นั่นท่านอยู่ที่เนี้ยถ้าเผื่อท่านมีชนะติดหลังถ้าท่านมีข้อเสียท่านยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกเขาก็เอาเราตาย ใช่เปล่า <laughs> นะอันนี้ก็เป็นข้อทดสอบว่าโชคดีมากเลยที่ชาตินี้นะเราได้มาเจอพระโพธิสัตว์ นะผมก็โพสต์ลงไปในคลิปนะผมได้เจอท่านพุทธทาสเจอพระเทพเวทีเจอววชิระเมธีผมเจอหลวงพ่อเทียน เจอพระไพศาลผู้คนเหล่านี้คนข้างนอกเนี่ยเขายกย่องให้เป็นพระอรหันต์หมดเลยนะผมเนี่ยไปกราบมาหมดอะนะ แล้วผมก็เอาความรู้เหล่านั้นนะมามิกซ์มาผสมมาใช้ นะในหลายๆมิติโดยที่ไม่จำกัดองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะ จุดนี้เป็นจุดแข็งของเราที่เรายังมั่นใจว่าเราจะตายจะเกิดสั่งสมความสามารถทั้งเชิงลึกและเชิงกว้าง ฝึกช่วยเหลือเกื้อกูลคนไปตลอด ใช่ไหมชีวิตมีแต่ความสุขโดยส่วนเดียวทุกข์ก็มีบ้างแต่ว่าเอามาฝึกฝนเอามาปรับปรุงตัวเองเห็นไหมเนี่ยผมพูดโมเมเมามั่วเก่งไหม พอใจไหมกุ้งพอไหวป่ะกุ้ง <laughs> นะครับผมก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเจอโจทย์เจออะไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังทำตามอันนี้ ช่วยกันสรุปต่อหน่อยครับ